กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนค่ะ กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนให้เจนุกได้เลยค่ะตอนนี้ค่ะมา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้กี่โมงนะ 10:16 น.เนาะโอเคก็เหมือนเวลาที่เจนุกนั่งไลฟ์สด อยู่เมืองไทยเนาะแต่ที่นี่เป็นเวลาตี 5นะคะ ตี 5นะคะก็เจต้องตื่นแต่เช้านะคะตื่นตั้งแต่ ก็พกลอตเตอรี่มาด้วยนะคะพกลอตเตอรี่มาด้วยนะคะทุกคน นะคะมาขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนให้เจนุกหน่อยจ้า คุณเอ็มสวัสดีค่ะคุณคนหลังเขาคนหลังเขาสวัสดีค่ะคุณพี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีคุณพี่บุญมาค่ะสวัสดีคุณพี่บัวเงินบัวทองนะคะคุณพี่ต่ายสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆที่น่ารักของเจนุกทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เจนุกก็ได้ไลฟ์สดอยู่ที่เยอรมันนะคะตอนนี้อยู่ที่เยอรมันแล้วนะคะ อยู่เมืองมิวนิกนะคะก็ เนาะที่นี่ก็แบบมีคนรู้จักเจด้วยนะโอ้ก็แบบแอบดีอกดีใจนิดนึงนะคะมาสวิตเซอร์แลนด์ก็มีคนรู้จักมีคนจำได้นะคะเป็นพี่ที่ไทย นะคะก็คือเข้ามาทักเข้ามาถ่ายรูปเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังจำเจนุกได้นะคะมามิวนิกมาเยอรมันก็ยังมีคนจำได้นะคะอ่ะมาสวัสดี 3,000 คนค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนมาใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนมาค่ะ สายด่วนมาค่ะแม่สายด่วนวงในเจนุกนะคะงวดนี้3ตัวจะมาเยือนไหม มารุ้นกันค่ะแม่แม่ มารุ้นกันค่ะแม่แม่ทุกคนมารุ้นกันค่ะแม่แม่ทุกคนจ๋า สวัสดีนะเจนุกฝากแม่แม่ทุกคนกดแชร์ให้หนูหน่อยนะเจนุกขอ 2,000 แชร์ได้ไหมได้ไหมคะเจนุกขอมากเกินไปไหมไม่มากหรอกเนาะ นะคะถ้าแรกก็3ตัวตรงยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะอ่ะมาแม่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ที่น่ารักของเจนุกทุกคนเลยนะคะขอคนละ1แชร์แม่ไม่ต้องแชร์ให้หนูเยอะนะแค่ 3,600 3,700 ที่ดูเจนุกอยู่ตอนนี้ กดแชร์ให้เจนุกแค่คนละ1แชร์พอนะคะที่ยังติดตามดูเจนุกอยู่นะฝากกดติดตามเพจจริงอันนี้ของเจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนุกขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีกันทุกคนเลยนะคะ โอเคมา ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวยนะแม่นะอ่ะเดี๋ยวหนูจะให้แคปใบแรกก่อนใบแรกของหนูคือ ใบแรกของหนูคือนี่ค่ะที่หนูให้ไปตั้งแต่แรก956 56อันนี้คือให้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะ ให้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะ956เนี่ยให้ไปตั้งแต่แรกละ ให้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะ956นะคะ อันนี้นะใบงบน้อยนะคะสำหรับคนงบน้อย อ่ะ1 2 3 4 5 1 2 3อันนี้งบน้อยนะ อันนี้คือเลขความฝันเมื่อวานค่ะ80นะคะ เลขความฝันเมื่อวานค่ะ เลขความฝันเมื่อวานค่ะอันนี้คือ80นะคะอันนี้คือเลขความฝันเมื่อวานนะโอเค ทันนะโอเคค่ะอันนี้คือเต็มใบอันนี้คือเต็มใบนะคะถ้าเยอะไม่ต้องตามนะคะอันนี้คือเต็มใบเพราะเจ๊คำนวณได้เลข5 5 0 5 2 5 3 5 7 5 8 5 9ชอบตามไม่ชอบผ่านแค่นั้นจบ นะครับ อันนี้คือเต็มใบนะคะเต็มใบโอเคส่วนสายด่วนวันนี้ สายด่วนวันนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือว่า570จะกลับมาเป็นตำนานอีกครั้ง เราไม่รู้เนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ โอเคนะ โอเคนะคะทุกคน ทุกคนโอเคเจนุกก็โอเคค่ะ รวยๆนะ รวยๆนะคะ รวยๆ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  เอาแบบรวยๆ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 